สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
สำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะ พวกเราขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านสุขสำราญใจเบิกบานกันทั่วหน้า สมปรารถนาในทุกสิ่งมีแต่รอยยิ้มอิ่มเอมใจ และปลอดภัยในทุกๆการเดินทางค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ กองบัญชาการกองทัพไทย ขอร่วมสื่อสารวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย ตามแบบธรรมเนียมและประเพณีไทยอันงดงาม เพื่อให้เราได้ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย และร่วมกันสร้างคุณค่าของประเพณีสงกรานต์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ ให้ดำรงอยู่คู่สังคมไทยตลอดไปค่ะ
เอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้น เชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ